ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Motor Mania Digital ที่ซึ่งคุณจะได้พบกับสุดยอดยานยนต์ที่ล้ำสมัยและทรงพลังที่สุดแห่งยุค และวันนี้เราขอพาคุณมารู้จักกับสุดยอดกระบะพันแกร่งแห่งอนาคตกับ สองพันยี่สิบห้า S สองหก T Raptor รุ่นใหม่ล่าสุดที่พร้อมจะเขย่าวงการรถกระบะอีกครั้งด้วยดีไซน์ล้ำยุคและสมรรถนะเหนือระดับ สองพันยี่สิบห้า S สองหก T Raptor มาในรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งกว่าเดิม เส้นสายตัวถังดุดันพร้อมชุดแต่งออฟโรดรอบคัน ไฟหน้าเลดทรงแบนใหม่และกันชนดีไซน์เพื่อการลุยโดยเฉพาะ โครงสร้างตัวถังเสริมแกร่งด้วยวัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง พร้อมระบบกันสะเทือนที่พัฒนาใหม่เพื่อรองรับทุกสภาพถนน ส่วนราคาคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าสมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับจากรถคันนี้ ใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้พละกำลังกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัจฉริยะที่ปรับสภาพการขับขี่แบบเรียลไทม์ทำให้การขับขี่ทั้งบนทางเรียบและทางวิบากเต็มไปด้วยความเร้าใจ ในด้านอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงสามารถทำได้ประมาณ เก้าถึงสิบ กิโลเมตรต่อลิตรในสภาพการใช้งานจริง ห้องโดยสารภายในเน้นความกว้างขวาง หรูหราและอัดแน่นด้วยวัสดุพรีเมียมเบาะนั่งแบบสปอร์ตปรับไฟฟ้าระบบแอร์แบบแยกโซน และพื้นที่เก็บสัมภาระขนาดใหญ่ รองรับการใช้งานทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัย ระบบอินโฟเทนเมนต์จอสัมผัสขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงรอบคันจาก Bang Olufsen ด้านความปลอดภัยก็ครบครันด้วยระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยจอดและระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบห้า S สองหก T Raptor คือรถกระบะที่รวมเอาความแรงความล้ำและความปลอดภัยไว้ในคันเดียวอย่างลงตัว หากคุณกำลังมองหาความตื่นเต้นในการขับขี่และความอเนกประสงค์ที่เหนือชั้น นี่คือรถที่คุณไม่ควรพลาดฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Motor Mania Digital เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถล้ำอนาคตคันต่อไป